สวัสดีค่ะไทยนิยมคามสวยนะคะ วันนี้คุณแม่ได้มามอบเงินนะคะในนามชมรมแอโรบิกนะคะให้กับเมตตาธรรมมูลนิธินะคะตอนนี้ท่านนายกท่านกำลังกำลังเอาเงินมามอบให้กับเมตตาธรรมมูลนิธินะคะเป็นยอดเงินจำนวนหนึ่งแสนบาท เป็นยอดเงินจำนวน ท่านนายกนะคะมามอบให้กับคณะเมตตาธรรมมูลนิธินะคะ เมตตาธรรมมูลนิธินะคะ
ไปไปเอาเอาทองแท่งใหญ่มาสองแท่ง ทองแท่งใหญ่สองแท่ง
อ่าของของคุณพ่อบาสโลบนะคะจะมามอบวันที่สองค่ะ อันนี้คุณแม่มาในนามแอโรบิกเช้าจังหวัดสกลนคร อันนี้คณะกรรมการและก็เทศบาลนะคะ มามอบเช่นกันค่ะ มามอบเช่นกันค่ะ นี่บรรยากาศวันนี้คุณแม่ทำบุญทั้งวันเลยนะคะกลับไปก็ไปตั้งโรงทานอีกนะคะไปตั้งโรงทานน้ำนะคะกับโรงทานไข่เจียวนะคะ สาวๆแอโรบิกก็ยืนรออยู่มุมนี้นะคะเพื่อจะมอบเงินค่ะ โอ้โหทองนะคะ อันนี้เป็นทองแท่งนะคะเป็นทองแท่งนะคะที่จะหล่อพระนะคะท่านนายกกำลังถืออยู่นะคะ ท่านนายกกับท่านรองนิวัฒน์นะคะกำลังถืออยู่ เป็นทองแท่งนะคะเป็นทองแท่ง เอาบุญมาฝาก เอฟ ซี นะคะ งานหล่อพระจะมีวันที่สองนะคะ งานหล่อพระจะมีวันที่สองนะคะ
จะได้รู้ว่าหนัก จะได้รู้ว่าหนัก เอาถือหน่อยถือหน่อย
ท่านนายกโกมุตนะคะ ท่านได้นำเงินมามอบให้กับ
เอาต่อไปเป็นมอบเงินหนึ่งแสนบาท
มีมอบเงินสดหนึ่งแสนบาทอีกนะคะ มอบเงินหนึ่งแสนบาทค่ะ ท่านเฮียหุยประธานนะคะประธานคุณแม่ ประธานแอโรบิกนะคะ มอบเงินหนึ่งแสนบาทนะคะเพื่อ ทำบุญหล่อพระนะคะ
โมนาดูโมนา
อันนี้หนึ่งหมื่นบาทค่ะ นี่สาวๆแอโรบิกนะคะ คุณพ่อค่ะ คุณพ่อกับท่านประธานนะคะ สวัสดีค่ะ นี่สาวๆ ไม่เป็นไร สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ เอาบุญมาฝาก เอฟ ซี สายบุญค่ะ สวัสดีค่ะ